เสือถอย เมื่อเสือ
เตรียมการมาอย่างดี ดันลืมอุปกรณ์
ได้รวงผึ้งแล้ว ได้เอาถุงอะไรมาใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้
มีอยู่ถุงมันเตรียมมา
บอก
อันนั้นมาผัดว่ามัน ยัดใส่ถุงใส่หยังเดียวนะ
อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง ถุงกอบแกบใส่
เอานี่ล่วงเลยนี่ ระวังดีนะ
<laughs>
นายเว้ย โอ้น้ำไหลขึ้น น้ำไหล
เอาถุงหรือคุมาด้วยหรือเปล่า
ถุงมันหลายโพด
โอ้ยน้ำไหลหรือสดๆออก
เอา เนาะ
คือมีแต่อยากล่นเถอะวะ ใส่ถุง
นี่แหละหลายโพดถุงนะ
ไหนมา
เตรียมมานะ
อีกถุงออกใส่ก่อน ก่อนอื่น
ไก่มาตัดว่าสิมาเลี้ยมเอาหมิ่มเอาอย่าง
จังสิบล่วงเหรอพี่
มันก็ยังบ่แตกบ่ยังแบบนี้หังบ่ กุแม่มก็สิบ่หยุมใส่หัว
พาดลืม
ลืมมีใหม่
เดี๋ยวมัดเซนี่ก็ได้มัดเซลวดนี่
ใส่นี่ มัดใส่นี่มันกระแทกกระเทือน
อ๋อ เรียบร้อยสำเร็จไปหนึ่งรัง ลงไปหาอีกแล้วผู้เตี้ย อยู่อ้อมกอไผ่นี่แหละ เอ๊ะ วันนี้ยายหมอมาสวน ฮะมาสวน ได้ยินเสียงคอกๆแคกๆใครมานะ The Batman หรือเปล่า The Batman หรือเปล่า โอ้ปู่เตี้ยนี่เองช่างใหญ่ช่างใหญ่
ตั้งแต่พึ่ง
มายังมายัง ป้ามันสิบ่ไล่ยายหมอบ่อันนั้น ป้าโทรมีแม่พร้อม เพิ่นเอามาวางแม่ไว้ในกอไผ่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาแม่มันออกขั้นก็ เอาแม่มันออก มันก็จะไปอยู่ในต้นปาล์มต้นไผ่ นี่ต้นไผ่
มีหังมีหัง
มันไม่กัดปู่นะ มันไม่กัดเฉย ได้มาอย่างสวยงามไปเอาไปฝากกัน ไอ้นาโต้ โอ้ยมาลังละ200เอาไปฝากลูกชายคนโต แต่ว่าเรียกเงินลังละ200ใส่มึงดูใกล้ๆดู โอ้โห
อืม
โอ้โห
ของ
เงินน่ะ
ของแท้
ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆมึงต้องโดนไฟกูแน่ๆ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง พอดีใบตองเสียใบตองอันหอกซะก่อนก็ได้นี่ดีใบตองหอกก็มี เอาใบตองกล้วยห้องซะก่อนเพื่อความสวยงาม แล้วก็ยัดใส่ถุง
นี่ครับเขามีกรรไกรมาแล้วเขาก็จับแก๊บแก๊บ
เออ
เจอเลยนะ
<laughs> เห็นแน่ๆวันนี้อยู่บ้านอุ้มนั่นแหละอุ้มซ่อนไว้ อุ้มย่านเฮือนบ่แล้วอุ้มบ่อยากให้ปูไปหา กูจะทำให้อยู่แน่ๆบ่เตี้ย <laughs> มาจับช่วยได้แล้วบ่ เดี๋ยวมันหักนะ เดี๋ยวไปตัดใบตองมาให้ ตัดใบตองหรือเปล่า บ่ต้องบ่เอาใส่ถุงเลย อย่ามันใหญ่เกินไปบ่ถุงหมดหรือยัง พุ่นน่ะอาวุธเพิ่นโอ้ เนาะวิธี เอาว่ามีดเพิ่นไปใส่คือบ่ขาดมีดนึกว่าเสียไปไว้ถ้าสู่อีหยัง
อืม
ไม่ใช่โอ้แบบนี้ถุงไปซื้อน้ำแข็งมากก็ต้องเก็บไว้แล้วแบบนี้
ถุงเลยถุง ถุงอันนี้เลย
เหมาะถุงใส่น้ำแข็งนี่ น้ำมันหยดแล้ว
ดี นี่ ผลของบ่มีกรรไกร เดี๋ยวฮะ
ต้องหาฟันออกก่อนนี่ดิเอามีดไปฟันใส่ก่อน
หมดไปแล้ว
หนูพรโทรถามโทรนำ ฮัลโหลหนู โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ยังอยู่ป่าอยู่ยังอยู่บ้านนายมอยู่ เมื่อวันนั้นอะไร เดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนได้ว่ามันเหมาะว่าน่าได้ยี่บ่โอนนะ เออ มอบอำนาจเป็นซื้อพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เข้าไปจัดการคันว่ามอบได้ เพราะว่าหลักฐานใบอีหยังของพี่กับน้ำตูกับพ่อมีอยู่ตัวบัตรประชาชน
นี่ไง
เดี๋ยวคำเพียรเข้าไปเป็นตัวแทนอาจารย์หมอถ้ามอบได้ โอ้มอบให้คนซื้อเลยก็แห่งดีแล้วสนะ มันจังบ่ยากเฮา
มอบอำนาจให้เขา
โอเคโอเคจ้าจ้า น้องอนุพรเพิ่นสิหมอสิโอนที่ดินให้แล้วเราจื้อซื้อแล้ว1,700,000
อืม
ไปยืมสหกรณ์มาแล้ว นี่แหละสงสัยว่าใครเอาผ้าห่ม ยายหมอมาตรงนี้นี่ มีคนมานอนแถวพี่บ่ มันต้องมีเด้มานอนพี่ นอนป่าไผ่คนยังบ่เห็นบ่ นอนกับผู้สาวบ่ พวกมาตัดหญ้านี่แหละมันเอามา <laughs> ไปขึ้นรถแล้วบ่
เด้ลืม
<laughs> เดี๋ยวมันสีหอยอยู่นี่
เดี๋ยวทำลายหนึ่งก่อนเดี๋ยวเก็บเชื้อไฟ
เอาไปใส่กระตาเขียวก่อนจังสิแล้ว พูนพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่น้อยๆนะนี่